สวัสดีค่ะ หนูนาค่ะ กลับมาพบกันนะคะกับช่องหมอยาพารู้ทริปสุขภาพ by NuuNa ค่ะ วันนี้ก็เป็นฤกษ์งามยามดีนะคะ ที่ follower เราเนี่ยครบ ห้าพัน แล้ว เย้ หนูนาก็เลยกลับมาคิดนะคะ แล้วก็ได้ไปรีวิววิดีโอเก่าๆนะคะ ก็เลยมีความรู้สึกว่าเราจะทำจัดชุดวิดีโอเนี้ยขึ้นมาเพื่อ follower ของเรานะคะ เนื่องจากตั้งแต่หนูทำหนูนาเนี่ยได้ทำวิดีโอเกี่ยวกับยาคุมนะคะ ก็จะมีตัว ชุดวิดีโอแต่ละชุดนะคะที่ให้ความรู้เรื่องยาคุมอะค่ะ แต่หนูนาว่ามันอาจจะยังไม่ชัดเจนหรือว่าอาจจะทำให้ follower เนี่ยยังไม่เข้าใจมากพอนะคะ หนูนาก็เลยทำจัดทำชุดวิดีโอนี้นะคะ เป็นชุดวิดีโอที่เกี่ยวกับยาคุมกำเนิดทั้งหมดนะคะ เราจะมาเน้นเรื่องยาคุมกำเนิดเรียกได้ว่า deep in กันเลยนะคะ งั้นเดี๋ยวหนูนาเนี่ยก็จะทำเป็นวิดีโอไล่เรียงลำดับให้นะคะ ตั้งแต่ยาคุมกำเนิดเนี่ย คืออะไร ทำไมเราต้องกินยาคุมนะคะ แล้วถ้าเราจะหยุดยาคุมเนี่ย เราจะหยุดเมื่อไหร่อย่างไร ถ้า ยังไม่เข้าใจมากพอว่าเราจะต้องกินอย่างไร หยุดอย่างไรนะคะ แล้วถ้าลืมต้องทำอย่างไรนะคะ แล้วถ้าวันหนึ่งเราอยากจะตั้งครรภ์เนี่ย เราจะต้องทำยังไงนะคะ หนูนาจะพามาดูวิดีโอชุดนี้ทั้งหมดเลยนะคะ ทั้งยาคุมรายเดือนแล้วก็ยาคุมฉุกเฉินนะคะ เราก็จะมาไล่ดูวิดีโอแต่ละวิดีโอกันนะคะ เพื่อให้เราได้ความรู้ที่ลึกขึ้นแล้วก็ชัดเจนมากขึ้นนะคะ แล้วก็อีกข่าวหนึ่งที่หนูนาอยากจะบอกนะคะ ซึ่งตอนนี้เนี่ยคือมีจำนวนผู้ติดตามเนี่ยค่อนข้างเยอะ แล้วก็ทักหนูนามาทาง Fanpage Facebook เยอะนะคะ บางทีหนูนาก็ตอบไม่ทันนะคะ หนูนาก็เลยทำตัว ไลน์ ตัวหนึ่งขึ้นมาค่ะ ที่จะเป็น ไลน์ แอดนะคะ ให้ทุกคนได้แอดกัน ซึ่งเดี๋ยวหนูนาจะส่งลิงก์ไว้ข้างล่างนะคะ ให้ได้ดูกันนะคะ แล้วก็แสดงว่าช่องเราเนี่ยก็จะมี สอง ช่องทางเนาะที่จะติดต่อหนูนาได้ก็คือ หนึ่ง Fanpage Facebook นะคะ ที่เป็นตัว With for you by นานายานะคะ แล้วก็อีกตัวหนึ่งก็คือตัว ไลน์ แอดที่หนูนาจะทิ้งลิงก์ไว้ให้นะคะ ซึ่งตัว ไลน์ แอดเนี่ยอาจจะยังไม่สมบูรณ์เท่าไหร่ แต่ว่าสามารถทักแล้วก็สอบถามข้อมูลด้านการใช้ยาปัญหาทางด้านสุขภาพอื่นๆได้เลยนะคะ แล้วก็ถ้าท่านผู้ชม ดูชุดวิดีโอชุดนี้เรียบร้อยแล้วนะคะ แล้วรู้สึกว่าอยากจะมีเรื่องอะไรที่อยากจะรู้หรืออยากจะ deep in อีกนะคะ ก็สามารถส่งข้อความมาบอกหนูนาได้เลยนะคะ ถ้าหนูนาทำทันเนี่ยก็จะเริ่มทำวิดีโอใหม่ให้ต่อเนื่องมากขึ้นนะคะ เพราะว่าไหนๆเราก็มีผู้ติดตามเยอะขนาดนี้แล้วเนี่ย ก็คือเยอะสำหรับนาแล้วนะคะ ก็ ทำให้มันเต็มที่เลยแล้วกันนะคะ